ซบดินที่ที่เดิมบ้านเรา
เอ๊ะ ทำไมเราคุ้นที่แห่งนี้จัง หรือเราเคยมาที่นี่มาก่อนนะ อ้า อ้า
ดวงแก้ว เจ้าหายไปที่ใดมา พี่คิดถึงเจ้ามากเจ้ารู้หรือไม่
ข้าก็คิดถึงพี่เหลือเกิน แต่ด้วยเหตุจำเป็นข้าเลยขึ้นฝั่งมาหาพี่ไม่ได้
แล้วเหตุใดเราความรักของเรา จึงถูกกีดกันในเพียงนี้
ด้วยฟ้าลิขิตแล้วพี่ มนุษย์กับพญานาครักกันไม่ได้หรอกจ้ะ
ดวงแก้ว ปู่บอกเจ้าแล้วใช่หรือไม่ ว่าอย่าขึ้นมาบนเมืองมนุษย์อีก
เจ้าปู่ข้ารู้ว่าสิ่งที่ข้าทำนั้นผิดนะเจ้าปู่จะลงโทษข้าอย่างไรก็ได้ แต่เหตุใดเล่าจะต้องมากีดกันความรักของสองเราด้วย
เจ้าก็รู้ว่ามนุษย์กับพญานาคไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ ดวงแก้ว เจ้ากระทำผิดกฎเมืองบาดาล ปู่จะจองจำเจ้าในเทวาลัยเป็นเวลาพันปี
พี่พัง ข้าเชื่อว่าความรักของเรานิรันดร
ไปไม่ใช่อานะ
คงสิเป็นแสนล้านนาที คงสิมีแสนล้านคืนวัน ที่เฮาใช้ตามหากันจนมาพบพ้อเคยผิดหวังกับคำว่าหัง เคยบ่อยากสิหายใจต่อ มันก็ท้อแต่หูสึกบ่ว่าคุ้มค่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอด มา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาคลากว่าสิพ่อได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกันได้ฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเธอนี้เป็นนิรันดร
เจ้าจะต้องอยู่ที่นี่ และทบทวนในสิ่งที่เจ้าได้ทำลงไปเถิดดวงแก้ว
เจ้าปู่ข้าทำผิดไปแล้วโปรดให้อภัยข้าด้วยเถิดข้าจะขอตั้งตนอยู่ในธรรมมิให้พลาดพลั้งเช่นนี้อีก
จำเอาไว้ จากนี้ไป ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สติสำคัญที่สุด
คนที่คอยฮักแท้มาดน พออีกคนที่พร้อมย่างกันไป สวรรค์คงหับหูได้ในคำอ้อนวอนคนสุดท้ายที่เฮาสิหา ฮักสิดนบ่คือเธอก่อน คือกับตอนเคยเจ็บมาย้อนบ่ฮู้ว่า เฮาเกิดมาเพื่อฮักไผบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาคลากว่าสิพอได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วแล้วบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกันได้ฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพ้อกันเธอนี้เป็นนิรันดรให้มันเป็นนิรันดร์สองเฮาสิฮักกัน ให้มันเป็นนิรันดร์ เฮาเกิดมาเพื่อใครบางคนเท่านั้น เฮาต่างก็รอซึ่งกันและกันตลอดมา กี่ภพกี่ชาติที่เฮาคลาดคลากว่าสิพ่อได้สบสายตาอยู่ต่อหน้านี้ พอกันแล้วและบ่อยากให้จากกันไปบ่ว่าเหตุผลใดทั้งนั้น สิฮักกันได้ฮักมันที่สองเฮามี พอกันแล้วขอให้อยู่จากมือนี้ไปหอดมือตายกลายเป็นธุลี อยากให้การพอกันเธอนี้เป็นนิรันดร โอ้ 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 ขอบคุณค่ะ
อ่าถือว่าสุดยอดจริงๆนะคะโอ๊ยอยู่ๆก็อยากเป็นพญานาคแฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเรารับดอกไม้ก่อนนะ
เอออยาก